ரஜகர் عليك ஆக்சன் தேதவேல் தாம அருடா சந்தேகம் சரியா வெண்டனடா முதல தரவத்தை கடா இது சுத்தமேல பரப்பறங்கட கரறேதே ரஜகர் பவ ంగేష్ <laughs> రా <laughs> ఏకవచనం కటాదేసం సంబందే శుక్రగామేశరోవతు శుంభావనక్తస్య విచారయాతికత తాపనాని నైకణయేత్ సర్వతః సకలశర కేడాంకరణితోదరణం వందే भोगा महोत्सव भस्ते मम पूजये कृते श्री गणेशाय नमः श्री सरस्वती नमः श्री पार्वती नमः जिम्मा सरस्वती श्री दुर्गा ता क्रियायनम देवोरो श्री श्री गणदन स्वामी जी की जय जय गुरु गणेश महाराज की जय देवोरो लक्ष्मण भगवान की जय องโดยาส่กระหานองโดยานใสกระานองโดยานใส่กระหานองโดยาสระหานองระหานใส่กระหานองกระหานใส่กระาองกระหานใสระหานองกระหานสกระาอระาสกระาองกระหานส่กระาองกระหานใส่กระหานองระาสระา

นะโมตัสสะภะคะวะโต ออกกระต่ายมองกระต่ายมาออกกระย่ามาออกกระตายมาออกกระต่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 ามาออกกระต่ายออกกระต่ายมาออกกระต่ายมาออกกระต่ายมาออกกระตยมาขอกกระต่ายมาออกระต่ายมาออกกายมาออกกระตายมาออกกระต่ายมาออกกระตามาออกกระต่ายมา เราถ่ายมากได้ไปมาพอไปได้ม ॐ देवो तांति रंगरिदं तांति रत्विदं तांति आपत्तांति वादयहां तांति वादयहां तांति विश्वदेव तांति प्रमाण तांति श्रवण तांति शांत्रे वशांति तो पशुपितां श्रवण पितां शांति श्रवण पितां शांति

तमस्वृदार निोगे प्रमाण हृष्त हनुमन तमास्ताया दुख ของอาหาใหญ่มาของทำเสร็จมาอาหารเด่นมาของมาแล้มเสร็จมาของเป็นเด่นมาของเด่นเด่นมาของเด่นเดยมาของ้าเสร็จเด่นมาของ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 เด่นมา กรรมการขอขอบพระ <static> మేము ఎప్పుడు ఇంత పొద్దున రామ్మారి ఈ రోజు ఎందుకో లేవాలి వీళ్ళ మూడు గంటల రాత్రి లేపిన అసలు ఎప్పుడూ లేవ ఎప్పుడు లైఫ్ లో మూడు గంటలకు ఎప్పుడు లేవలేదు అంటే ఇట్లా ఏకాదశికి ఇట్లా అని మెల్లగా లేచేస్తుండే ఇవాళ అసలు మనసులో పట్టలేదు అవునా మీకు దర్శనమైనా కూడా ప్రాణం అంతా ఉంటది ఇప్పుడు స్థిరంగా తెంపచ్చు అట్లా సరే పెట్టండి తప్పకుండా ఎక్కడో తిరుపతికి వెళ్ళి త్రీ మంత్స్ ఆపించుకొని సేవ చేసుకొని వస్తాం కదా మరి అవకాశం ఉన్నా จากครับได้นะ <laughs> หอมกามะแขกนมหาฮากามกาะแขนมาานหกาใต้นมาาการใต้น้าานคำทะาานะแงนมหาก้าวแตนมหาอเดืก้าวประตายน้มนีในมายามาามรต้นมหาเจกโนาห แดงน้มันหาหอมนาวใสมแดงนมัาอมส้น้นมัาอมจิตยบได้นมันหาอมจิ้ขแงน้นมันกาหอมน้ำขาวใา่น้มัสหาอมพระไรน้มัาอมกยแนมันาอกรวไกกระกรแตน้มันาอมมิาะแดนมันหาอมเทน่าไดนมัาอมชได้นมันาอมปลาได้นมัาอมปราได้นมัาหอมปาะไได้นมันหาอมปาบ้านปรเทศนมันหาอมมุขช้าได้น้ำมันหาหอมปลาประมาได้นมันหาหอมประเมศช้าได้น้นมันหาหอมกันได้น้ำมันหาได้

คอมทให่นมาาร์คอมทาให้ให้มาฮารคอมจะลััชนะให้ัชนะ่ายนมคอมลักเมต้นน้่มาคอมลักเมต้นน้ำมารคอมสมด็นจยายมาคมชนะให้้คอมรอาได้นมคอมาร่น้คอมแวนนาคมดได้น้ำมาคอมจะให้น้าคอมให้ได้นมาคมมหาพัให้น้คมเบ้งเาได้คอมช

ตรน้มนอมพล็อนมคอมกะบ้องกานมันัอมโรกลนมะรอมเมะายนมันรบอมอมรตบายนมรอมโมาน้มันนอมุรตเดน้มอมนมอมมิยายนมิอมไัลล ปัหาปุรสนานหาปัญญาหหาปาหาทันหาอนหาเอ็นวายนูหาหนีาด้หนหาบันนหาะวิกรานหา अंबोन्यै नमः अनंतार्ण्यै नमः महाधिषेण नमः अंधकारमः अजानमः सहरहरमः शापाय नमः सुदाचित्रेण नमः भरायमः आनंदाय नमः गंगाधरं भनारं सुधर्मेण नमः बोनोमः हरशयकैवलाचार्य नमः देवनेपुकेन सबदाय नमः अनुवाद करा स्वामी राधुं शरणदयनमः महाकायमः गोविंदनमः श्रीरं नमः अंतमं सुचयनमः अभयराय नमः ज्ञानं అప్పుడే పొద్దున నచ్చినమా ఇప్పటిదాకా తెలుసు అండి ఏమి దర్శనం లోపలి అట్లా

นายพระออกมานกกระทิงพระราชทาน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 พระ <laughs> <laughs>

เทพราห์นะมหาวิหารนะมหามหาวิหารนะมหาวิหามหาวิหาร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  ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมธรราเดียรธรรมเดียรธรรมการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรม